ดีค่ะน้าเล็ก
สวัสดีครับโอ้โหวันนี้น้าเล็กมาช้าหน่อยมาสายโอ้โห
ใช่ค่ะอันนี้สวยมากเลยพัชระแฟนซีค่ะ
โอ้โหสวยจริงๆครับโอ้โหดูสีของเขาเนี่ย
มีลูกค้าจัดไปแล้วค่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
250 บาทค่ะ
250โอ้โหกี่ช่อนะ
สี่ช่ออีกท้องอีกสองท้องค่ะ
โอ้โห250ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะสวยจริง
หอมด้วยค่ะ
วันนี้ลูกค้าจัดเลย
นี่อันนี้ก็จัดแล้วอันนี้เพลินพิษค่ะเป็นสี
อ้าวอีกมา โอ้โห เพลินพิษโอ้โหสีเหลืองเหลือง
มีดอกทั้งปีค่ะดอกใหญ่มาก
เหลืองเหลืองส้มๆนะสวยมาก
250เหมือนกันกระถางใหญ่แบบเมื่อกี้ค่ะ
นี่ฮะสวยมาก ดอกใหญ่ฮะดอกใหญ่เนี่ยลองเปรียบเทียบกับมือน้าเล็กเนี่ยนี่เห็นไหม
หนึ่งฝ่ามือค่ะใหญ่ๆ
โอ้โห สวยมาก
อันนี้ก็สวยมากค่ะนี่อันนี้เป็นพวกลูกมิกกี้เมาส์นี่
นะ โอ้โห
ดอกสวยค่ะ
มันสีแบบ
สวยมาก
โอ้น่ารัก เนี่ย
แต่
ลูกค้าจัดไปแล้วฮะเนี่ย
สองต้น 150รวมได้หมดจ้ะ
แอบดูแอบดูแอบดู
อันนี้เป็น
โอ้โหดอกสวยๆ
สวยค่ะน่ารักค่ะ
นะ อ่ะ
ดาวกระจาย
นี่แต่ว่า นี่สวยมาก
อังเดค่ะอังเด
อังเดรโอ้โหดูฮะสีชมพูหวานๆแล้วก็มีประกายด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู
มีดอกทั้งปีค่ะ อะไรจ๊ะ
ขาย
อังเดขาย80จ้ะ
80 บาท
อันนี้หนูเอามาโชว์แล้ว150ค่ะกิ๊กจับปลูกสองต้นค่ะประกบ
โอ้โหนี่ฮะ
จับผ่าประกบค่ะ
ตัวนี้ ประกบ2ต้นสวยงามมากนี่ฮะ
เอา
เนี่ย
รุ่นดอก
อันนี้150นะ
เพราะว่ามันดอกเยอะ
เมื่อกี้ต้นเดียว
รวมไอ้ที่มีอยู่ไง
80 บาท
อ่ะ
นะนี่ฮะสวยจริงฮะสวยมากๆน่าเลี้ยงน่าเลี้ยงนี่กำลัง
ต้น เอาสีอันนี้ออก
แทงช่อออกมาเยอะแยะเลยบานไปบางส่วนนะที่ยังไม่บานก็อีกเยอะแยะ
อันนี้จะเป็นพันดอกโต
สวยงามมากๆเลย150 บาทฮะอังเดรฮะ
สอง
นี่ฮะ
สี่
วันนี้ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะ
ของใหม่ของใหม่มาสวยๆ
นะฮะนี่ อันนี้กอเท่าไหร่เนี่ย
100 บาทจ้า
100 บาทโอ้โหดูแบบแน่นมากเลยกอแน่นมาก
เพิ่งเอาลงเพิ่งเอาออกจากกล่องนะคะเพราะว่าเมื่อเช้ามันเต็มโต๊ะค่ะ
นี่ โหเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยแต่ชุดนี้80ใช่ไหม
จ้า
นี่ชุดละ80สีขาวก็มี
สองต้น 150 สีขาวอันนั้นชื่อสโนวี่ค่ะถ้าเป็นพันธุ์ดอกใหญ่หน่อยจะเรียกสโนไวท์ค่ะ อันนี้สโนวี่
สโนวี่เล็กมาหน่อยนะถ้านี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่สโนวี่
ดอกจะย่อมค่ะเลี้ยงไงก็ย่อม ไม่ใช่ค่ะตัวนั้นแหละค่ะสโนวี่
ไม่ใช่ ตัวนี้สโนวี่
ถ้าสโนวี่ก็คือดอกเหมือนกันแต่ใหญ่กว่านี้อีก
โอ
และดอ้กหยักค่ะพอดี ของหมดค่ะ
เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย มาคราวที่แล้วไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่ค้ารถเสียค่ะ
รถเสียเลยไม่มา เนี่ยดอกสวยๆ เนี่ย
คือต้นละ100 บาทจ้ะ
นี่หวายดูฮะดูดอกความสวยงามของดอกเนี่ย
อันนั้นชื่อป๊อปอายค่ะ
ป๊อปอายอ่ะ
กอใหญ่ๆ100 บาทจ้ะ
100 บาทนะออกสี ม่วงม่วงขาวนะ
ขาวมีลาย
สวยงาม นะส่วนตัวนี้สีม่วง
Blue Planet ค่ะ
Blue
Blue Planet
Planet นี่100 บาทเหมือนกัน แล้วก็ต้นนี้นี่ดอกสีเขียว
อันนั้นกิ๊กจำชื่อไม่ได้ค่ะมันแต่มันมีกลิ่นหอมค่ะถ้าโดนแดดแล้ว
อ๋อนี่มีหอมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นพันธุ์มีกลิ่นหอม
ราคาอยู่ที่
100เหมือนกันค่ะ
100นะ นี่ฮะ แล้วมาชุดนี้สวยๆเหมือนเดิม
จะมี ซ้ายขวาขนาบกันเป็นดอนมาลีผสมแซะค่ะ
ดอนมาลี
ต้นละ180แต่ถ้าตรงกลางจะเป็นพวกลูกผสมดอนเหมือนผสมพวกปากนกแก้วค่ะ
ดอนมาลีผสม นะ
ราคาเดียวกันค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย180 บาทฮะนะ
ใช่ค่ะ
ตระกูลดอนมาลีนะ ผสมแซะมั่งผสม
ปากนกแก้วบ้าง
ปากนกแก้วบ้างนะสวยๆไหนฮะอันนี้แหละ
ติดดอกด้วยค่ะ
ชาน
ชันทิวลี่
โอ้โหนี่สวยมาก
เป็นไม้นิ้วและติดดอกเนี่ยต้นใหญ่มากเลย
70 บาท
70ค่ะจัดไปแล้ว
โอ้โหลูกค้าจัดไปแล้วเนี่ยฮะ
หมดแล้วค่ะและคราวนี้ก็จะมีลิตเติ้ลไอโก
เนี่ย
สีที่ไม่เข้มเพราะบานในร่มนะคะจริงๆเขาจะเข้มสวยกว่านี้อีก
ลิตเติ้ลไอโกะใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาไม้นิ้วมาขายเนี่ยค่ะอันนี้ไม้นิ้วนะคะใส่ 2 ต้นมันมี2ต้นนะคะ
ไม้นิ้ว นั้นเท่าไหร่ 2 ต้นอ่ะ
ออกดอก โชว์ค่ะ
โชว์
และขายต้นเล็กอย่างเงี้ยไปเกาะตอ
เท่าไหร่อ่ะ
50 บาทค่ะ
50 บาทโอ้ย
ก็คือเลี้ยงพักนึงก็ออกดอกค่ะไม้นิ้วออกดอกง่ายค่ะเดือนนี้
เพราะเขา พร้อมที่จะออกดอกแล้วนะสวยๆ
เป็นไงค่ะเลยมีตัวอย่างให้ดูว่าอันนี้ถอดออกมาก็คือนิ้ว2นิ้วเนี่ยแหละค่ะ
นี่50 บาทนะแล้วก็
เป็นกอเลยคือ
มาดอกเป็นแบบนี้นี่เนี่ย
จริงๆสีต้องสวยกว่านี้ช่วงนี้คือไม่มีแสงแดดค่ะ
ใช่ อ ยู่ในร่มก็เลยไม่ค่อย
ใช่ ถ้ามีแดดจะชมพูสวยกว่านี้ค่ะ
เด่นเท่าไหร่นะ
วันนี้ไม้ยุบไปเยอะลูกค้ามาจัดเยอะเลยค่ะ
เพราะว่า ข้างเมื่อไอ้คราวที่แล้วไม่ยอมมา
<laughs>
แม่ค้ารถเสียใช่ไหม
ค่ะ นี่วันนี้ก็มีนี่ โกสนค่ะ
โอ้โหโกศลเนี่ยสวยไง
บุษลินค่ะนี่200 บาทค่ะ
200 บาท
แล้วก็มีเข็ม แดงเศรษฐีค่ะ
เข็ม แดงเศรษฐีเท่าไหร่
100ค่ะ
100โป๊ยเซียน
โป๊ยเซียน200 บาทจ้าพันโบราณอันนี้มีซันนาดูค่ะ
200 บาท
ซันนาดูอันูนี้จะ150อันนี้จะ250เป็นกอค่ะนี่
ซานาด เนี่ยซานาดูถือว่าสวยมากนะก็เป็นพวกไอ้ตระกูลฟิโลเดลเฟียนะ
แตกลูกแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยอ่ะ
แคทบนนี้ก็จะอยู่150 บาทค่ะ
150ก็ดอกสวยๆเหมือนเดิมเลยฮะนี่
ค่ะ
นี่ฮะ เนี่ย มาทีไรก็สวยทุกทีนะนี่ดอกแน่นๆเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
150มา สำหรับคลิปนี้สั้นๆก็ขอบคุณคุณกิ๊กมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ